ครับผมสวัสดีครับผมแม็กนะฮะ
นะครับสวัสดีครับผมนัทณฐสิชณ์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมยิมปริญญากรครับ
สวัสดีครับผมติวเตอร์กรภัทร์ครับผม
ครับผมก็
ครับผมพวกเรามาจากซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
สิริ
ใช่ครับ
ครับ
กับการร่วมงาน EVEANDBOY วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าคนมาแบบ
ใช่ เยอะ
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 มากๆน่า
มาก
มาก
จะเยอะที่สุดตั้งแต่พวกเราเคยแบบออกอีเวนต์กันมาแล้วด้วย
ใช่ รู้สึกตื่นเต้นครับดีใจมาก
แล้วเหมือนเป็นครั้งแรกๆเลยไหมที่เรามากัน6คนเลยนะครับถึงจะไม่ได้พร้อมกันกับซีนิวแต่ก็
ใช่ ใช่ครับ
ๆมางานเดียวกัน
ใช่
แต่ก็มางานเดียวกันนะครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นมากฮะแล้วก็ขอบคุณที่ได้รับโอกาสมางาน EVEANDBOY ครับผม
ใช่ครับผมขอบคุณที่ทาง EVEANDBOY เชิญพวกเราทั้ง6คนมางานวันนี้ด้วยนะครับ
นะครับ
ครับก็ขอ
อะไรนะ
ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ80รางวัลก็ดีใจด้วยนะครับก็แล้วก็ขอบคุณ
ใช่ครับ
EVEANDBOY ด้วยนะครับที่เชิญพวกเรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
แล้ว
ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบได้มาเจอแฟนคลับเยอะมาก
ใช่
อีกอย่างเราต้องพวกเราทุกคนต้องขอบคุณ EVEANDBOY ที่เชิญพวกเรามาร่วมงานครับผม
ใช่ครับ
สุดท้ายอยากให้แบบ ใครคนใดคนหนึ่งเป็นตัวแทนฝากหน่อยครับ EVEANDBOY เนาะ
พี่แม็ก
มาชมมาช็อปกันได้
ฝากเลยใช่ไหม
ฝาก EVEANDBOY
ครับผมก็สุดท้ายนี้พวกเราทั้ง4คนรวมถึงพี่ซีนิวด้วยนะครับก็อยากจะฝาก EVEANDBOY ไว้ด้วยนะครับผมก็ EVEANDBOY ก็เป็นร้านค้าที่มีแบบว่าผลิตภัณฑ์ความงามแบบว่าผลิตภัณฑ์ในการดูแลตัวเองมากมายครับผมแล้วก็มีแบบมากมายหลายสาขาอีกด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศด้วยฮะก็อยากจะฝากร้านค้าดีๆแบบนี้อย่างไว้ด้วยนะครับ
ใช่
ครับ
ครับนิ่งเฮียเนาะเดินทางมาถึง EP ที่9แล้วเป็นไงบ้างเลยกระแสแบบโด่งดังมากเลย
ครับ
โอ้ก็พวกเราทุกคนคือแบบว่าดีใจกันมากๆครับมันแบบกระแสตอบรับมันคือเกินคาดแบบสุดๆไปเลย
ใจครับ ใช่ มันดีขึ้นเรื่อยๆด้วยครับตาม EP ก็ดีดีดีขึ้นไปตลอดเลยครับก็ดีใจด้วยมากๆเลยครับที่กระแสตอบรับดีมากๆครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับผมก็ทั้งตัวนักแสดงผู้กำกับทีมงานทุกๆคนเบื้องหลังก็คือแบบว่ารู้สึกหายเหนื่อยกันหมดเลยครับพอแบบว่าเราได้รับกระแสตอบรับที่แบบยิ่งใหญ่มากๆขนาดนี้นะครับผม
ครับตื่นเต้นมากด้วยครับแต่ว่าพอได้มาเจอทุกคนแล้วก็รู้สึกว่า เราต้องทำให้ดีที่สุดนะเพื่อทุกๆคนที่มาหาพวกเราแล้วก็คอย
ใช่ฮะ
support พวกเรา
ใช่ครับ
จะมีอะไรพิเศษพิเศษตอบแทนแฟนๆไหมคะ
อะไรนะพิเศษพิเศษเหรอ
จะมีอะไรพิเศษพิเศษจากตอบแทนแฟนๆไหมคะ
จะมีพิเศษอะไรตอบแทนแฟนคลับไหมเดี๋ยวที่เขา support เราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีแน่นอนครับแต่ยังบอกไม่ได้ครับ
ใช่ครับแต่ใช่ครับ
อ่า
แต่มีแน่นอนนะ
ผม มีอยู่แล้วฮะ
มีอยู่แล้วด้วยครับอยู่แล้ว
แต่แค่ยังบอกไม่ได้เฉยๆครับผม
ใช่
จากนี้ความฟินความจิ้นของแบบแต่ละคู่เราเป็นยังไงบ้างมันจะเพิ่มแบบดีกรีความอะไรขึ้นเยอะไหมครับ
เพิ่มแน่นอนครับเพิ่มทุกคู่ฮะ
แน่นอนทุกคู่ทุกคู่
บอกเลยฮะ
ทุกคู่ทั้งสามคู่คือไม่มีคู่ไหนธรรมดาหมดเลยครับผม
ฟินทุกคู่
ใช่ฮะ
เออ
จะบอกว่าแซ่บขึ้นไปอีกครับบอกแค่นี้แล้วกันฮะ
คือสู้คู่ของแบบเฮียเขาได้แน่นอนเนาะของเขานั่นคือแบบโอ้ คือยังไงคู่ของเราจะได้ไหมความเผ็ดความอะไรอย่างเงี้ยความฟิน
คู่ของเรา เออ ก็อยากให้รอไปลุ้นดูอีกทีว่าจะแซ่บถึงขนาดไหนแต่ก็
ก็แซ่บอยู่นะ
อยากให้
เออ
ก็อยากให้ลองติดตาม
แซ่บอยู่นะ
ต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงใน EP ต่อๆไปครับ
ใช่รับรองว่าทุกคนจะแบบว่าได้รับความสุขจากพวกเราทุกคู่แน่นอนครับผม
อืม
ที่เราเรื่องเพลงเนาะน้องนัทเพิ่งปล่อยออกมาเลย
เรื่องเพลง
อาใช่ครับก็เพิ่งปล่อยไปเลยเมื่อ2-3วันที่แล้วนะครับผมกับเพลงคนเดียวแล้วก็แบบโอ้โฮตื้นตันใจมากๆครับกับกระแสตอบรับที่ได้รับกลับมาคือมันแบบมันเกินคาดของผมไปเยอะเลยครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณแบบว่าพี่ๆทุกคนด้วยที่แบบมาร่วมแบบว่าช่วยกันเล่น Twitter อะไรอย่างงี้จนมันติด Trend อะไรอย่างเงี้ยครับก็
เพลงเพราะมาก
ใช่ขอบคุณมากครับผมแล้วก็นอกจากเพลงนั้นแล้วก็อยากจะฝากฟังเพลงอื่นๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีเพลงของ
คู่ต่อไปจะเป็นคู่ของใครเอ่ย
เอ
แฟน
ที่ออกเพลง
อ
คุณ
มา
อะไรนะครับ
เหลือ
จะเป็นของใครที่แบบออกเพลงมาต่อไปมีไหมครับ
ใช่ครับ มีครับผม
มีครับ
เออ
มีครับแต่ว่ารอลุ้นดีกว่าครับว่าจะปล่อยตอนไหนฮะเดี๋ยวรอลุ้นดีกว่าครับติดตามไปพร้อมๆกันครับทุกคน
มี อา ได้ครับ
ถ้าเรื่องเพลงฝึกเอาไว้อย่างนี้เรื่องทริปภูเก็ตเราสองคนยังไงคะ
อ๋อตอนนี้คือกำลังตัดต่อใช่ครับก็ต้อง
อ่า กำลังอยู่ในช่วงตัดต่อครับ ใช่
รอนิดนึงครับผม
รอนิดนึงครับ
ได้ครับตอน
ทะเลที่ว่าเค็มไม่เค็มบ้างคะ
ทะเลหวานเลยไหมครับทริปนี้
หวานเจี๊ยบครับ
ครับก็ทุกคนก็บอกเสียงเดียวกันว่าหวานเจี๊ยบเลยครับนี่ขนาดยังไม่
เออ
โอ้โห
ได้ปล่อยคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย
หวานน้ำตาลขึ้นนะครับ
โอ้โห
เออ
คือแบบหลายคนแบบอยากเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
หวานเจี๊ยบ
ใช่ก็
ของเรา
อยากให้รออีกนิดนึงครับรออีกนิดนึงตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดต่อนะครับทุกคนก็
ได้ครับ
รอช่วยกันรอนะครับ
ครับผมก็ถ้าเกิดแบบทุกคนอยากหาอะไรทำรอระหว่างตัดต่อก็สามารถเข้าไปฟังเพลงคนเดียวได้นะครับผม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
จะเป็นเพลงที่ดีมากครับ
ตัวเองก็เพิ่งเที่ยวกลับมา
<chuckles>
เออเป็นยังไงบ้าง
อา
ตัวเองก็เพิ่งเที่ยวกลับมาไม่พาพี่เขาไปด้วย
เออ
ใช่ครับอ๋อจริงๆมี plan จะไปด้วยกันแต่ว่าพี่เขาทำวีซาไม่ทันครับ
ครับ
เราก็เลยแบบว่าแบบมีแบบแท็กๆกันบ้างเวลาเห็นอะไรแล้วนึกถึงพี่เขาเรานึกถึงพี่แม็กเราก็แท็กไปบ้างแบบว่าให้มันแบบให้คลายความคิดถึงกันไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
หวานถึงไทยเลยเชียว
แต่ก็ อะไรนะ
หวานถึงไทยเลยเชียว
ผมหวานถึงไทยแต่ส่วนคุณไปหวานที่ทะเลนะ
ทะเลอ่ะโอ้นี่ขนาดอยู่ห่างไกลขนาดนี้ยังหวานกันได้ขนาดนี้ก็
ใช่ เออ
สุดยอด
ทริปหน้าเตรียมไว้หรือยังของพี่แม็กเขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
มันต้อง มันต้องคลิปไป
คนมันขายกันไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ทริปหน้าเตรียมไหมทริปนี้เขาไม่ว่างแม็กไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
ขอ
ท
อา
ริปหน้า
ทริปหน้า
คลิปหน้าเหรอครับคลิปหน้า
เตรียม
อา
ไม่พลาดแน่นอนครับ
อ่า
ผมประกาศตรงนี้เลยผมต้องไปด้วยแน่นอน
โอ้โฮ
ผมจะไม่พลาดอีกแล้วครับ
เออ
สนใจไปดวงจันทร์กับผมไหมครับ
โอ้
อะไรนะ
สนใจออกทริปดวงจันทร์ไหมครับ
ดวงจันทร์เลยเหรอ
ดวงจันทร์
ไปเปล่า
คอน
โอ้ขอไปเที่ยวรอบโลกก่อนแล้วกัน
เอเลี่ยนเคยไปก่อนแล้วนะ <chuckles>
โอเคครับ
ครับ
แต่จะไปที่ประมาณไหนเรามีคิดไว้ไหมว่าเป็นทะเลหรือเป็นภูเขาหรือเราชอบอะไรแนวไหนครับ
อ๋อ
อาก็จริงๆถ้า
ทะเลแล้วกันครับไม่อยากมีคนอื่นเป็นไม่อยากมีเขาครับ
อ่
อา
ไปทะ
า
อ๋อไม่อยากมีเขา
เลแล้วกัน
แค่เราสองคนพอใช่ไหม
แล้วถามถึงด้อมหน่อยคู่แบบซีนุนิวเขามีไปแล้วคู่ของเราใครจะมีชื่อด้อมชื่ออะไรไหมเอ่ย
เออ
ชื่อด้อมของผมยังไม่ได้ตั้งหรือเปล่าใช่ครับชื่อด้อมยังไม่ได้ตั้งครับ
แต่คิดว่าเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับแบบอวกาศ
ใช่ครับ
ต่าง
ใช่เพราะว่าแฟนเขาชอบเที่ยวอวกาศครับผม
เออ
ไม่ มาจากนู่นมาจากโลกอนาคต
อ๋อเป็นมันที่มนุษย์ต่างดาวที่มาอยู่บนโลกมนุษย์จนตอนนี้เริ่ม
แอบปวดหัวเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นมนุษย์
เราเล่นเราเล่น
ไม่
ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอน
โอ้ยเกิน400 ปีกว่าถึง1,000 ปีแล้ว
พันปีเลยเหรอ
เออ
ต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวเกินเลย
อ่าครับ
คู่ของเราจะมีไหม
ส่วนคู่ผมก็
ด้อมชื่อด้อมหรือว่ามีคิดไว้ไหม
จริงๆชื่อด้อม มีปรึกษากันไปแล้วแล้วก็เหมือนจะได้สูตรสำเร็จไว้ด้วยแล้วครับผมตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนรอประกาศอย่างเดียวเลยครับผมสำหรับชื่อด้อมพวกเราครับผม
ครับ ครับคิดไว้แล้วครับ อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมก็
ก็ ใช่
พิเศษแน่นอน
เชื่อว่าความหมายน่าจะลึกซึ้งแล้วก็แบบว่าหม่ามี้กับพี่ๆทุกคนน่าจะชอบครับ
สุดท้ายอยากให้แบบฝากถึงแฟนคลับหน่อยที่ support แบบซีรีส์ของเราแล้วก็พวกเราทุกคนเลยครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่คอย support พวกเราเนี่ยตั้งแต่แรกจนแบบค่อยๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วยิ่งเติบโตไปด้วยกันแล้วก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นครับก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับพวกเราทั้งนิ่งเฮียหรือว่าทั้งดูมันดีเนี่ยก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย
ครับ ใช่ครับ
support พวกเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็กำลังจะมากขึ้นเรื่อยๆครับก็ขอบคุณมากๆ
อืม <chuckles> ครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วก็
ครับ ทุกคนคือกำลังใจให้เราเดินหน้าต่อให้เราทำงานอย่างพัฒนาตัวเองทุกอย่างก็คือได้กำลังใจจากทุกคน
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับเพราะว่าเวลาแบบพวกเราแบบทำงานมาเหนื่อยๆเวลาพวกเราแบบท้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาเปิดดูกำลังใจจากทุกคนก็คือเหมือนเป็นไฟให้พวกเราแบบว่าได้แบบมีแรงกลับไปทำงานอีกครั้งอะไรเงี้ยครับ นะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็อยากจะฝากติดตามพวกเรากันไปต่อด้วยนะครับซีรีส์ก็ยัง on ไม่จบครับก็เจอกันยาวๆครับ
ครับ